จะเป็นยังไงเมื่อนักสืบเอกชนได้รับงานจากสาวสวยลึกลับ ให้ไปไขคดีการเสียชีวิตของผู้มีอิทธิพลบนเกาะ โดยมีชีวิตของตัวเองเป็นเดิมพัน สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังสืบสวนของ Prime Video เรื่อง Killer Heat หนังปี 2024 นำแสดงโดยเชลิน วูดลีย์ ริชาร์ด แมดเดน และโจเซฟ กอร์ดอน เลวิท ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หนังได้เล่าถึงตำนานกรีกโบราณ เรื่องราวของอิคารัสที่สร้างปีกจากขนนกจนสามารถบินได้ เขาเลยคิดว่าตัวเองเหนือกว่าผู้อื่น และเพื่อเป็นการแสดงให้โลกรู้ว่าเขาเทียบเคียงเทพเจ้า เขาเลยบินเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ แม้จะรู้ว่าจะต้องจบลงเช่นไรก็ตาม จากนั้นภาพก็ตัดมาที่งานศพหนึ่งมีผู้มาร่วมงานมากมาย เนื่องจากผู้เสียชีวิตเป็นลูกหลานของผู้มีอิทธิพลบนเกาะและดูเหมือนทุกคนจะไม่รู้ตัวเลยว่าชายใส่หมวกกำลังแอบถ่ายภาพทุกคนอยู่ ด้านนักสืบเอกชนชื่อนิก เขานั่งเครื่องมาลงที่เกาะเล็กๆแห่งหนึ่งในกรีก ซึ่งพอผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง เขาก็ไปพบผู้ว่าจ้างชื่อเพเนโลพี เมื่อเพเนโลพีบอกว่าภรรยาของนิกเป็นคนแนะนำให้เขามาสืบคดีนี้ เขาก็ขอร้องให้เธอถอดแว่นกันแดด เพราะชอบมองตาคนเวลาคุยด้วยซึ่งพอเธอยอมถอด เขาก็ถามทำไมไม่ให้ตำรวจทำคดี เธอเลยตอบเป็นเพราะเธอไม่ไว้ใจตำรวจท้องถิ่น เนื่องจากตระกูลของสามีเธอมีอิทธิพลมากบนเกาะแห่งนี้ พร้อมเปรยไม่มีใครกล้าท้าทายพระเจ้าหรอก ด้านนิกเมื่อถามถึงคดีที่น้องชายของสามีเธอชื่อลีโอเสียชีวิตระหว่างปีนเขา เพเนโลพีก็บอกนั่นเป็นการฆาตกรรมไม่ใช่อุบัติเหตุ เพียงแต่ไม่มีใครยอมสืบสวนเขาเลยสงสัยทำไมเธอถึงมั่นใจแบบนั้น อีกอย่างการที่เธอจ้างเขาเปรียบเสมือนการเป็นศัตรูกับสามีและครอบครัว ซึ่งเธอก็ตอบแค่เธอรู้จักลีโอดี พร้อมจะเบิ้ลค่าจ้างให้ นิกเลยสงสัยยิ่งกว่าเดิม และมองตอนนี้ตัวเองเหมือนเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดมากกว่าจะเป็นนักสืบ ต่อมาเพเนโลพีก็พานิกไปพักยังวิหารแห่งหนึ่งเพื่อกันคนอื่นรู้ว่าเขาเป็นใคร เขาเลยรู้สึกไม่ค่อยดีเนื่องจากเป็นพวกขี้เมา และพอได้หย่อนก้นลงบนที่นอน เขาก็ดื่มเพื่อลืมความทุกข์ สักพักก็พลอยหลับไป รุ่งขึ้น นิกก็ไปที่ฝ่ายนิติเวชเพื่อขอดูหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับคดีของลีโอ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยินยอมให้เขาดูเนื่องจากได้รับสินบน สักพักนี้ที่ได้ดูก็เอะใจเรื่องที่ลีโอนิ้วหัก เจ้าหน้าที่เลยสันนิษฐานว่าคงจะหักตอนลีโอเอื้อมมือคว้าหาที่เกาะตอนตกเขา และก็เป็นปกติของนักปีนเขา เพราะนิ้วมือต้องรับแรงกด ส่วนนิกที่รู้ลีโอปีนผาสูง 30 เมตรด้วยมือเปล่า ไม่มีการใช้อุปกรณ์ช่วย เขาก็ตกใจมาก ต่อมานิกก็ไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบคดีหรือก็คือชายใส่หมวกที่ถ่ายรูปงานศพโดยอ้างตนเป็นเจ้าหน้าที่จากบริษัทประกันและพอเห็นเจ้าหน้าที่สงสัยทำไมต้องถอมาถึงที่นี่เขาก็โกหกอีกว่าเพราะมันเป็นเงินก้อนโตบริษัทเลยส่งเขามาเจ้าหน้าที่จึงไม่ได้สงสัยอะไรด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อโดนนิกถามซอกแซกก็บอกคดีปิดไปแล้วเขาที่มองไปยังบอร์ดแล้วเห็นภาพที่ตำรวจไปถ่ายงานศพกับเรือก็แซวงั้นทำไมต้องถ่ายรูปกลับมาด้วยทว่าพอเห็นเจ้าหน้าที่เริ่มโมโหก็ขอตัวกลับโดยไม่ลืมทิ้งนามบัตรไว้ให้ครับ ด้านนิกเขาไปถามหาเรือที่เจ้าหน้าที่ตำรวจถ่ายมาซึ่งพอหาเจอเขาก็แอบส่องดูเลยได้เห็นสามีของเพเนโลพีชื่อเอลิอัสที่เป็น CEO และเป็นฝาแฝดของลีโอกำลังกลับมาฝั่งเขาเลยลอบติดตามเอลิอัสไป หลังนี้ขับรถตามเอลิอัสอยู่พักใหญ่ก็พบเอลิอัสมาปีนผาซึ่งก็ปีนด้วยมือเปล่าเหมือนกับลีโอและพอเอลิอัสปีนเขาเสร็จนิกก็เข้าไปทักทายโดยหลอกว่าตัวเองมาจากสำนักข่าวกรองแห่งชาติซึ่งทีแรกเอลิอัสก็ไม่เชื่อแต่พอนิกหลอกว่าบริษัทของเอลิอัสได้เงินลงทุนมหาศาลไปจากฝั่งของตัวเองหรืออเมริกาเอลิอัสก็ยอมคุยด้วยพร้อมขอร้องอย่าไปคุยเรื่องนี้กับแม่เนื่องจากแม่เพิ่งสูญเสียพ่อและลูกชายคนเล็กไป เมื่อทั้งคู่มาคุยกันที่ร้านกาแฟนิกก็ได้รู้ในวันเกิดเหตุเพเนโลพีมาปลุกเอลิอัสเพื่อแจ้งข่าวว่าลีโอเสียชีวิตและเอลิอัสกับลีโอเจอกันครั้งสุดท้ายคือ3อาทิตย์ก่อนที่ลีโอจะเสียซึ่งดูเหมือนจะทะเลาะกันด้วยแต่ยังไม่ทันที่เอลิอัสจะเล่าต่อก็มีคนส่งข้อความมาบอกว่านิกไม่ใช่คนของหน่วยข่าวกรองเอลิอัสจึงขอตัวนิกเลยรู้สึกเสียดายจากนั้นก็เดินไปที่รถสภาพปุโรทั่งเพื่อบอกกับตำรวจที่แอบดูอยู่นานแล้วว่าขอฟังเทปที่ตำรวจบันทึกเสียงสนทนาระหว่างเขากับเอลิอัสด้วยคนส่วนตำรวจก็ได้รู้จริงๆนิกคือนักสืบเอกชนเพียงแต่ไม่ยอมบอกว่าใครเป็นผู้ว่าจ้าง ขณะนี้กับตำรวจมาฟังเทปบันทึกเสียงสนทนาด้วยกันนิกที่สังเกตจากน้ำเสียงก็เดาเอลิอัสกำลังปิดบังอะไรบางอย่างและกำลังอิจฉาใครบางคนอยู่เพียงแต่ตำรวจมองมันไม่สมเหตุสมผลเพราะเอลิอัสรวยมากเป็นเจ้าของบริษัทคงไม่คิดอิจฉาใครส่วนนี้ก็พุ่งเป้าไปสนใจยานิสคนจัดหาของให้เหล่าเศรษฐีไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือไม่ก็ตามด้านนิกเขาถูกเพเนโลพีเรียกพบด่วนเพราะเพิ่งรู้ว่าเขาไปเจอเอลิอัสมาเนื่องจากเธอกลัวคนในครอบครัวสงสัยเรื่องจ้างวานนักสืบส่วนเขาที่อยากรู้เอลิอัสกำลังอิจฉาอะไรก็วานให้เธอเล่าเรื่องเกี่ยวกับลีโอให้ฟังด้านเพเนโลพีเธอเล่าให้นิกฟังว่าเธอรู้จักลีโอตอนเรียนมหาวิทยาลัยและโดยที่เธอยากจนจึงต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยและก็ไม่รู้ทำไมลีโอถึงมาสนใจเธอนักส่วนนี้ก็สงสัยในตอนแรกเธอบอกลีโอเป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนแต่ตอนนี้กลับเล่าว่าลีโอดูสิ้นหวังและโหยหา เธอก็ตัดบทว่าคนเราเป็นได้หลายอย่างและพรุ่งนี้เธอจะพาเขาไปดูจุดเกิดเหตุก่อนนิกจะไปดูอพาร์ตเมนต์ของลีโอตามที่เพเนโลพีแนะนำเขาก็คิดถึงอดีตตอนแอบเห็นภรรยาคุยโทรศัพท์แล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เขาเลยรู้ได้ในทันทีว่าภรรยากำลังคุยกับชู้ส่วนปัจจุบันเมื่อนิกลอบเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของลีโอก็ไม่เจออะไรนอกจากยางรัดผมสีขาวต่อมานิกก็ไปหาเพื่อนสาวคนสนิทของลีโอที่บาร์แห่งหนึ่งเพื่อถามว่าลีโอกับเอลิอัสทะเลาะกันเรื่องอะไรที่บาร์แห่งนี้ทีแรกเพื่อนสาวก็ไม่ยอมบอกแต่พอโดนนิกจี้โดยพูดถึงลีโอในแง่ลบก็บอกนิกไม่ใช่เพื่อนของเอลิอัสเพื่อนสาวที่แอบชอบลีโออยู่ก็ยอมคุยด้วยด้านเพื่อนสาวเธอเล่าว่าอยู่ไกลจากวงทะเลาะแต่ก็พอเดาได้ว่าทั้งคู่ไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องเงินอย่างที่นิกกล่าวหาส่วนนิกก็ได้รู้ลีโอนิสัยดีเพียงแต่บริหารไม่เก่งเนื่องจากเก่งเรื่องความคิดสร้างสรรค์มากกว่าส่วนเอลิอัสนั้นนิสัยจองหองบริหารเก่งกว่าลีโอนิดหน่อยและคนที่คอยคุมทั้งหมดคือแม่ของทั้งคู่ที่เป็นคนอังกฤษแล้วแต่งงานเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลด้านนิกเขาสงสัยว่าลีโอได้ไปรู้เรื่องอะไรไม่ดีไม่ดีเกี่ยวกับเอลิอัสหรือเปล่าเอลิอัสถึงลงมือสังหารลีโอเพื่อนสาวเลยย้ำรู้ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเพราะคนคุมคือแม่และแม้เอลิอัสจะแย่แต่ก็คงไม่กล้าลงมือกับลีโอที่เป็นน้องนิกเลยอยากรู้ขึ้นมาว่าแม่เป็นคนแบบไหนทว่าเพื่อนก็ตัดบทไม่อยากพูดถึงนิกที่เห็นเพื่อนมีสีหน้ากังวลจึงขอตัวกลับโดยที่เพื่อนสาวก็พูดทิ้งท้ายว่าลีโอปีนหน้าผานั่นมาตั้งแต่เด็กและไม่เคยพลาดตกเลยสักครั้ง ต่อมาเพเนโลพีก็มารับนิกที่วิหารเพื่อพานั่งเรือเร็วไปยังจุดเกิดเหตุเนื่องจากผานี่มาได้เฉพาะทางน้ำเท่านั้นส่วนที่ลีโอกับเอลิอัสมาปีนผาที่นี่ก็เพราะถูกพ่อบังคับเนื่องจากมองเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการทำธุรกิจทั้งคู่จึงต้องแข่งขันกันโดยที่ลีโอมักจะโดนกดดันจากแม่อยู่บ่อยๆด้านนิกแม้จะรู้เพื่อนสาวแอบชอบลีโอจึงไม่ค่อยชอบขี้หน้าเพเนโลพีแต่ก็ยังหลอกถามเธอว่าทำไมเพื่อนสาวดูไม่ชอบขี้หน้าเธอเธอก็เล่าให้ฟังว่าในอดีตลีโอได้พาเอลิอัสมาดื่มที่บาร์เอลิอัสที่รู้ลีโอชอบเพเนโลพีโดยที่อยากชนะก็ใช้จังหวะที่ลีโอเผลอใช้มือถือของลีโอส่งข้อความหาเพเนโลพีโดยนัดมาติวหนังสือด้วยกันเธอที่เรียนไม่ค่อยทันจึงตอบตกลงส่วนเอลิอัสก็ลบข้อความผู้นั้นทิ้งเพราะกลัวลีโอรู้นิกที่ได้ยินเพเนโลพีเล่าต่อว่าเมื่อถึงวันนัดทั้งคู่ก็มีอะไรอะไรกันเขาเลยสงสัยเธอไม่รู้เหรอนั่นไม่ใช่ลีโอเธอจึงอ้ำอึ้งไปสักพักก่อนตอบว่ารู้เพราะคนที่มามีความมั่นใจอย่างที่ลีโอไม่มีจากนั้นทั้งคู่ก็คบหากันรวมถึงเอลิอัสก็ได้พาเพเนโลพีไปเจอกับแม่ แม่ที่รักเอลิอัสมากเลยไม่ได้ว่าอะไรหลังนิกคุยกับเพเนโลพีได้สักพักนิกที่มองการที่พี่น้องทะเลาะกันก่อนลีโอเสียชีวิตเป็นเพราะลีโออาจไปรู้เรื่องอะไรที่สามารถสั่นคลอนอำนาจของเอลิอัสได้และคนที่จะตอบเรื่องนี้ได้ก็คือแม่จากนั้นก็ขอร้องเพเนโลพีช่วยพาเขาไปพบแม่หน่อยในงานเลี้ยงคืนนี้เพื่อจะได้อ่านสีหน้าและแววตาเธอเลยอ้ำอึ้งไปสักพักแต่ด้วยที่อยากรู้ความจริงจึงตอบตกลงเมื่อนิกเข้ามาในงานเลี้ยงได้ด้วยเสื้อผ้าสุดหรูหราที่เพเนโลพีจัดให้พอเขาสบโอกาสเห็นแม่อยู่คนเดียวก็เข้าไปคุยด้วยโดยอ้างเป็นเพื่อนลีโอแม่เลยยอมคุยกับนิกแต่สักพักก็ถามเขาอยากรู้อะไรกันแน่ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เอลิอัสเห็นนิกคุยกับแม่เข้าจึงเข้ามาขัดขวางและบอกแม่ว่านิกเป็นนักสืบเนื่องจากให้พรรคพวกไปสืบเรื่องนิกมาแล้วจากนั้นก็ไล่ให้นิกกลับไปหาลูกเมียที่ตัวเองทิ้งมานิกที่โมโหเลยยอมกลับไปแต่โดยดี ขณะนิกมานั่งดื่มตำรวจก็มาหาเพื่อบอกตำรวจถูกเจ้านายสั่งให้เลิกยุ่งกับคดีนี้จากนั้นก็เตือนนิกด้วยความหวังดีว่าต่อให้ทำไปทางเบื้องบนก็จะไม่รับเรื่องรวมถึงไม่รื้อคดีนี้แน่นอนแต่นิกก็ไม่สนแล้วก็ย้อนนึกถึงอดีตตอนจับได้ว่าภรรยามีชู้ซึ่งภรรยาก็อ้างว่าอยู่กับเขาแล้วไม่มีความสุขเพราะเขามัวแต่สนใจงานเอาแต่ดื่มเขาเลยกล่าวขอโทษและขอโอกาสแก้ตัวแม้เธอจะไม่ใยดีเขาแล้วก็ตามรุ่งเช้าเมื่อนิกไปที่บาร์ของเพื่อนสาวก็พบแม่ใช้อำนาจสั่งปิดบาร์แห่งนี้เขาเลยเข้าใจว่าทำไมเพื่อนสาวถึงไม่กล้าพูดถึงแม่ดังนั้นเขาเลยไปแอบดูที่บ้านของเอลิอัสจึงได้เห็นเอลิอัสไม่สนใจงานบริษัทก็เพิ่งสังเกตว่าเพเนโลพีใช้ยางรัดผมสีขาวเหมือนที่เขาเจอยังอพาร์ตเมนต์ของลีโอด้านนี้ที่ยังไม่ยอมแพ้เขาตัดสินใจขับรถตามเอลิอัสไปจนไปถึงผับแห่งหนึ่งโดยไม่รู้เลยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจขับรถตามเขามาด้วย ขณะที่นิกเห็นเอลิอัสนำเงินก้อนหนึ่งมอบให้ยานิสรปภ.ก็มาเจอเขาเข้าเขาเลยจะหนีแต่ก็ไม่ทันซึ่งก็โชคดีแค่โดนซ้อมโดยเอลิอัสย้ำกับนิกว่าอย่ามาให้เห็นหน้าอีกส่วนนิกก็ได้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยพากลับมายังที่พักโดยที่เขาก็คิดถึงอดีตตอนที่ไปรื้อกระเป๋าของภรรยาเพื่อหาเบอร์โทรของชู รุ่งขึ้นนิกก็ไปพบเพเนโลพียังโบราณสถานเลโตซึ่งเธอก็ขอบคุณเขาที่ไม่บอกชื่อคนว่าจ้างให้ทุกคนรู้ตอนอยู่ที่งานเลี้ยงแล้วพอเห็นเขาสวมแว่นดำก็แซวเธอชอบมองตาคนเวลาคุยด้วยเมื่อเพเนโลพีรู้นิกโดนซ้อมก็บอกให้ระวังตัวโดยเฉพาะจากยานิสที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อเงินส่วนนิกที่ได้ยินเพเนโลพีระบายเรื่องเอลิอัสนอนกับผู้หญิงไปทั่วเขาก็ถามทำไมถึงไม่บอกว่าเธอแอบคบชู้กับลีโอ เนื่องจากเขาเจอยางรัดผมสีขาวที่อพาร์ตเมนต์และก็เดาที่เอลิอัสสังหารลีโอก็เพราะความหึงหวงเธอเลยเงียบไปก่อนจะยอมรับว่าเป็นชู้กับลีโอจริงโดยอ้างที่ไม่บอกตั้งแต่แรกก็เพราะตอนนั้นยังไม่ไว้ใจเขาครับด้านนิกเขาบอกข้อสันนิษฐานกับเพเนโลพีว่าเอลิอัสคงร่วมมือกับใครสักคนขับเรือไปที่หาดนั่นเพราะว่ายน้ำเข้าไปไม่ได้เนื่องจากมีโขดหินซึ่งคงมีชาวประมงเห็นเหตุการณ์เธอเลยแย้งว่าชาวประมงคงไม่บอกอะไรหรอกเพราะกลัวอิทธิพลของเอลิอัสเขาเลยบอกมีคนไม่กลัวอยู่คนหนึ่ง ต่อมานิกก็มาวานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยตรวจสอบว่าวันเกิดเหตุมีเรือประมงลำไหนไปจับปลาแถบหาดนั้นบ้างซึ่งตำรวจก็ยอมช่วยจนรู้มาว่าเรือหมายเลข BL42 ออกหาปลาในวันนั้นซึ่งก็เดาว่าคงเป็นเรือลำนี้แน่เพราะเจ้าของเสียไปแล้วเมื่อ6 เดือนก่อนขณะนิกตีเนียนไปสอบถามกับชาวประมงแรกๆชาวประมงก็คุยดีแต่พอรู้เขามาหาอะไรก็นิ่งเงียบไปซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ตำรวจโทรมาบอกว่ายานิสกำลังส่งออกเรือลำนั้นไปแอฟริกาคืนนี้ตกดึกนิกกับตำรวจก็ไปตรวจสอบที่ท่าเรือสักพักก็พบยานิสกับลูกน้องขับรถนำเรือลำหนึ่งมาที่ท่านิกที่สบโอกาสเลยขึ้นไปดูหมายเลขเรือเพื่อเป็นหลักฐานในการจับกุมโดยมีตำรวจคอยดูต้นทางซึ่งทันทีที่นิกเห็นนี่เป็นเรือ BL42 พวกมันก็รู้ตัวจากแสงไฟฉายที่นิกเปิดตำรวจเลยช่วยยิงสกัดให้แต่พอกำจัดลูกน้องได้ตำรวจก็ถูกยานิสยิงนิกเลยรีบเข้ามาช่วยก่อนหยิบอาวุธของตำรวจไปสังหารยานิสทว่าพอจัดการยานิสได้นิกก็พบตำรวจเสียชีวิตแล้วนิกเลยรู้สึกเสียใจมากครับรุ่งเช้าหลังนิกอยู่เสียใจกับการจากไปของตำรวจเขาที่ยังไม่ยอมแพ้ก็ไปที่หาดอีกครั้งจากนั้นพอพิจารณาอย่างถ้วนถี่จากหลักฐานทั้งหมดที่มีและยิ่งมั่นใจเมื่อไปค้นอะไรบางอย่างเจอในเน็ตในที่สุดเขาก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดตกดึกนิกก็แอบลอบเข้าไปใกล้ๆบริเวณบ้านของเอลิอัสจากนั้นก็โทรบอกเพเนโลพีให้สั่งฝ่ายรักษาความปลอดภัยทั้งหมดออกไปจากบ้านแล้วมาเปิดประตูหน้าบ้านให้เขาซึ่งทีแรกเธอก็ไม่กล้าแต่พอเขาบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วเธอก็ยอมทำตาม เมื่อเพเนโลพีมาเปิดประตูหน้าบ้านให้นิกเขาที่รู้เอลิอัสอยู่ที่ระเบียงก็บอกให้เธอโทรเรียกตำรวจและพาแม่มาฟังด้วยโดยไม่รู้เลยว่าแม่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงไปหยิบอาวุธมาไว้ป้องกันตัวด้านนิกพอได้เจอเอลิอัสแล้วเห็นเพเนโลพีพาแม่เข้ามาพอดีเขาก็หันไปถามแม่สังเกตไหมว่าหลังลีโอเสียชีวิตเอลิอัสก็ทำงานแย่ลงจากนั้นก็บอกครั้งแรกที่เจอกันนิกหลอกเอลิอัสว่าบริษัทของเอลิอัสได้เงินทุนมหาศาลไปจากฝั่งของอเมริกาซึ่งเอลิอัสก็ไม่ได้เอะใจแต่ความจริงคือทางนี้ระดมทุนจากสถาบันสินเชื่อธนาคารสวิสต่างหากและที่เอลิอัสไม่รู้เรื่องนี้ก็เพราะจริงๆนี่คือลีโอและถ้าแม่ไม่เชื่อนี่ก็มีหลักฐานคือเทปบันทึกเสียงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแอบอัดไว้ จากนั้นนิกก็บอกข้อสมมติฐานต่อว่าในวันเกิดเหตุลีโอคงแสร้งปลอมเป็นเอลิอัสแล้วจ้างวานยานิสให้ขับเรือไปที่หาดจากนั้นก็รีบขึ้นไปบนหน้าผาและพอเอลิอัสปีนมาถึงลีโอก็คงกระทืบนิ้วของเอลิอัสจนกระดูกหักส่งผลให้เอลิอัสร่วงลงมาเสียชีวิตส่วนสาเหตุที่ทำก็คงเพราะแค้นตั้งแต่ที่โดนแย่งเพเนโลพีไปและโดนแม่ดูถูกมาตั้งแต่เด็กๆด้านนิกเขาบอกต่ออีกว่าต่อให้มีการชันสูตรลีโอก็ไม่กลัวเพราะเป็นแฝดใบเดียวกันมี DNA เหมือนกัน 100% ทว่าลีโอก็ยังคงปากแข็งจนนิกบอกเรื่องที่เพเนโลพีเล่าให้ฟังว่าการที่เธอตัดสินใจเลือกเอลิอัสเพราะมีความมั่นใจกว่านั่นเลยทำให้ลีโอเสียใจมากจึงเผลอยอมรับแม่ที่รู้นี่คือลีโอก็เสียใจทันใดนั้นก็สังหารลีโอทิ้งส่วนเพเนโลพีก็เข้าไปดูลีโอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะกระซิบกระซาบอะไรบางอย่างกับลีโอ หลังเรื่องราวทุกอย่างจบลงขณะนี้อยู่บนเครื่องเพื่อเดินทางกลับเขาก็ยังคงคลางแคลงใจว่าเพเนโลพีไปกระซิบอะไรบอกลีโอสักพักเขาก็คิดถึงตอนคุยกับเพเนโลพีที่เธอบอกกับเขาว่าแม้เอลิอัสจะมีชู้แต่ก็ไม่ยอมปล่อยเธอไปจากนั้นก็นึกถึงตอนภรรยาพร่ำบอกเหตุผลที่ทิ้งเขาว่าเธอเหมือนติดกับจึงรู้สึกทรมานมากเวลาที่อยู่กับเขาวินาทีนั้นเองเขาก็คิดอะไรขึ้นมาได้ก่อนจะรีบลงจากเครื่อง ด้านนิกเมื่อเขามาพบเพเนโลพีก็บอกเธอโกหกเขาเพราะครั้งแรกที่เจอกันเธอบอกภรรยาของเขาแนะนำมาซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะภรรยาคงบ่นว่าเขาเละเทะเมาอย่างเปขนาดไหนซึ่งก็คงตรงสเปคเธอที่ต้องการคนที่เธอจูงจมูกได้ทีแรกเพเนโลพีก็ทำเป็นไขสือแต่พอเขาบอกเธอรู้เห็นเป็นใจมาตลอดเพราะอยากไปจากสามีเธอก็เงียบไปก่อนจะยอมรับในที่สุดครับด้านเพเนโลพีเธอเล่าให้นิกฟังว่าเธอวางแผนกับลีโอกำจัดเอลิอัสเพื่อที่เธอจะได้เป็นอิสระส่วนเขาจะได้บริษัทไปในฐานะลีโอเพียงแต่เธอคิดผิดเพราะสิ่งที่ลีโอต้องการมากที่สุดคือเธอต่างหากดังนั้นคนที่ขับเรือไปส่งลีโอก็คือเธอเพียงแต่หลังลีโอสังหารเอลิอัสเสร็จลีโอกลับเปลี่ยนแผนโดยใช้ชีวิตแทนเอลิอัสที่เป็นพี่ชายซึ่งเพเนโลพีก็บอกสำหรับเธอนั้นเอลิอัสคือรักแท้แต่กับลีโอเธออยู่ด้วยความหวาดกลัวยิ่งลีโอบอกเคยเสียเธอไปครั้งหนึ่งดังนั้นจะไม่ยอมเสียเธอไปอีกเธอก็หวาดกลัวเข้าไปใหญ่และก็เป็นเธอเองที่แอบวางยารัดผมไว้ที่อพาร์ตเมนต์ของลีโอส่วนที่ไม่บอกเรื่องนี้กับแม่ก็เพราะแม่คงไม่เชื่อเธอหรือต่อให้เชื่อลีโอก็คงบิดให้เธอเป็นคนผิดเพียงคนเดียวสุดท้ายเธอจึงต้องจ้างนิกมาเปิดโปงลีโอโดยมีเธอคอยชักใยเรื่องราวทั้งหมดเมื่อเพเนโลพีเห็นนิกเจอกลับก็ถามแล้วยังไงต่อเขาก็ตอบก็ไม่ยังไงเธอแค่ช่วยตัวเองเธอไม่ผิดและจริงๆลีโอควรปล่อยเธอไปตั้งแต่แรกเธอเลยถามกลับและเขาปล่อยภรรยาไปไหม นิกเลยนิ่งไป ก่อนภาพจะย้อนกลับไปให้เห็นว่า หลังเขาได้เบอร์โทรและที่อยู่ของชู เขาก็กล่าวว่าจะไปสังหารมันกับภรรยาทว่าลูกก็โผล่มาเห็นพอดี เขาเลยรู้สึกเสียใจมาก จากนั้นก็ตัดสินใจหนีลูกเมียมา ก่อนจบเมื่อเพเนโลพีมาส่งนิกขึ้นเรือ เขาก็ถามตกลงตอนนั้นเธอกระซิบบอกลีโอว่าอะไร และพอเขาเห็นเธอแค่ยิ้ม เขาก็เดาออกที่เธอคงกระซิบบอกลีโอว่า เธอเป็นอิสระแล้ว เขาเลยย้อนนึกถึงสิ่งที่อิคารัสทำคือการบินไปหาดวงอาทิตย์ ว่าจริงๆ คงอยากจะเป็นอิสระเหมือนกับที่เพเนโลพีต้องการ และเธอก็พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา ต่างจากเขาที่เบื่อกับการบินหาดวงอาทิตย์ จากนั้นนิกก็โทรหาภรรยาและบอกกับลูกสาวว่าพ่อกำลังกลับบ้านไปหาครับ สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของนักสืบเอกชนชื่อนิกที่ต้องไปสืบเรื่องราวการเสียชีวิตของผู้มีอิทธิพลบนเกาะ แต่พอสืบไปสืบมาเขาก็ได้รู้ เขากำลังวิ่งอยู่บนฝ่ามือของภรรยาผู้เสียชีวิต ที่ต้องการเป็นอิสระเลยร่วมมือกับน้องชายของผู้เสียชีวิตวางแผนนี้ขึ้นมา ก็จบแล้วนะครับกับหนัง Killer Heat หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.6 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ